ท่อพลาสติกต้องมีเกลียว เมื่อเชื่อมต่อข้อต่อท่อเหล็กและข้อต่อท่อพลาสติก สามารถทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องร้อนละลาย เพียงใช้แม่พิมพ์ลวดท่อพลาสติกชนิดใหม่นี้ ไม่ว่าจะเป็นท่อ PVC ขนาด 4-6-1 นิ้วหรือท่อ PP2 สามารถใช้ท่อพลาสติก NPT ได้ ใช้เพื่อทำให้เส้นเรียบและรวดเร็วโดยไม่มีเสี้ยน ไม่ว่าคุณจะซ่อมแซมท่อประปาหรือใช้ในบ้านทุกวัน มันใช้งานง่ายและสะดวกมาก ด้วยชุดเครื่องมือต๊าปท่อพลาสติกชุดนี้ จะได้ไม่ต้องขอให้ใครต่อท่อน้ำอีกในอนาคต คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ช่างเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ รีบจัดชุดเลย คลิกด้านล่างเพื่อถ่ายรูป
ใครเป็นผู้คิดว่าละลายท่อน้ำด้วยความร้อน เพียงใช้อุปกรณ์นี้ไม่ว่า4หุน 6หุนหรือ 1 นิ้ว บิดตรงข้อต่อท่อน้ำ50 ครั้ง เพียงคลายเกลียวอุปกรณ์ทำเกลียวก็แค่นั้นแหละ ต่อท่อน้ำด้วยวิธีนี้สะดวกมากใช่ไหม ชุดเครื่องลายครามหลอดพลาสติกมัลติฟังก์ชัน มัลติฟังก์ชันและติดตั้งง่าย ไม่ว่าท่อน้ำขนาด4หุน 6หุนหรือ 1 นิ้ว ใครๆก็ใช้มันได้ กันสนิมทนทานพกพาสะดวกประหยัดเวลา เป็นเครื่องมือที่ต้องมีในการซ่อมท่อน้ำ ใช้ประโยชน์จากการขายตรงจากโรงงานทันที นี่คือที่สนเข็มท่อพลาสติกที่ฉันมี วันนี้ฉันซื้อมันถูกกว่าค่าอาหาร ถ้าชอบรีบกดลิงก์ด้านล่างเพื่อนำกลับบ้านได้เลย